ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจมส์เพียร์จากเดอะแอธเลติกเชื่อว่าจนถึงตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้พิสูจน์ให้เจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานคุณภาพของเขาเห็นแล้วว่าเขาสามารถช่วยทีมได้ขนาดไหนในบทบาทตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์ 6 ของทีมในตอนนี้ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของเขาจากแบ็คขวาไปสู่มิดฟิลด์แบบเต็มตัวนั้น คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกแล้วในอนาคตอันใกล้นี้ แน่นอนเจ้าตัวเองก็ต้องการอยากที่จะเห็นในตำแหน่งนี้มากแล้ว และเขาเองก็เติบโตจากเด็กอะคาเดมี่ของสโมสรในตำแหน่งนี้เช่นกัน และจากนี้เราอาจจะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในทีมลิเวอร์พูล เพราะพวกเขากำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่ที่เข้ามาทดแทนในการขยับขึ้นมาเล่นกองกลางของเทรนต์อาร์โนลด์อย่างที่คล็อปป์บอกก่อนหน้านี้ว่าไม่ใช่เขาไม่คิดที่จะปรับเทรนต์ให้มาเล่นกองกลางเต็มตัว มันมีอยู่ในความคิดของเขามานานแล้ว แต่การเอาเทรนต์ไปที่ตำแหน่งนั้นทำให้เขาต้องเสียแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกไปในตำแหน่งนั้น เพราะงั้นเขาจึงต้องการเวลาในการปรับและตัดสินใจจากนี้ ส่วนตัวมองว่าโกเมสเล่นได้ไหมโอเคเล่นได้เลย แต่จากที่เห็นที่ผ่านมาระบบดันไปเอื้อต่อเทรนในการเล่นตรงนั้นมากกว่า เพราะจุดเด่นของเทรนคือการครอสบอลจากพื้นที่ตรงนั้น และการตักบอลข้ามไปมาของเขาก็แม่นยำในจุดนั้น ซึ่งแตกต่างจากโกเมสแบบสิ้นเชิงเลย กองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรป ฮูสกอร์รายงานว่าจนถึงตอนนี้เฟอร์กิล ฟานไดค์คือผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเพียงคนเดียว ที่ยังไม่มีผู้เล่นคนไหนสามารถที่จะเลี้ยงบอลผ่านเขาไปได้ในลีกใหญ่ยุโรปทั้ง 7 ลีก ที่ลงเป็นตัวจริงมากกว่า 10 เกมในฤดูกาลนี้ และจากเซนเตอร์แบ็กมากกว่า 200 คนมีเพียงฟานไดค์เพียงคนเดียวเท่านั้น เป็นครั้งที่ 2 แล้วในอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขาที่เขาทำมันได้ ครั้งแรกเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าเข่าขาดหรือ ACL ครั้งที่ 2 ก็ตอนนี้หลังจากอาการบาดเจ็บ ACL เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์ยุโรปเลยทีเดียว แม้จะอายุเข้าสู่วัย 32 ปีแล้ว แต่ถ้ายังคงยืนระยะและเชื่อมั่นว่าทำได้ สโมสรลิเวอร์พูลก็ไม่ควรปล่อยเขาออกจากทีมไป สัญญาฉบับใหม่ต้องเข้าแล้วในซัมเมอร์นี้ สำหรับสถิติที่ตอนนี้ดานี่ อัลเวสอายุ 25 ปี ตัวเลขคือ 46 G/A ใน 241 เกม และมาเซโลในวัยเดียวกันมี 59 G/A ใน 251 เกม ดังนั้นทั้งคู่รวมกันเป็น 105 G/A จาก 492 เกม สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่เข้าสู่วัย 25 ปีใน 1 เดือนที่ผ่านมา มี 102 G/A ใน 309 เกม แน่นอนว่าในไม่ช้าเขาจะแซงหน้าและทำลายสถิติต่างๆ ของแบ็คขวาที่ยอดเยี่ยมของยุโรปก่อนหน้านี้ทั้งหมด สไปเลอร์ทีวีรายงานว่าเจ้าเฟลิกซ์กองหน้ายืมตัวที่บาร์เซโลนาเชื่อว่าโดมินิค โซโบสไลกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในอนาคตข้างหน้านี้ ตอนนี้ผมชื่นชอบวิธีการเล่นของโดมินิค โซโบสไลที่ลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากผมอยากจะเล่นกับเขาและผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นนักเตะบาร์เซโลนาในอนาคตข้างหน้านี้ เดือนนี้ชนะทุกนัดลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ไม่ใช่ทุกทีมที่จะสามารถลุกขึ้นจากพื้นได้แบบนั้นภายในช่วงเวลาแค่ 10 นาทีโดมินิค โซโบสไลยกนิ้วชมเพื่อนร่วมทีมที่ฮึดกลับมาสู้จนพลิกเอาชนะฟูแล่ม มันอธิบายเป็นคำพูดได้ยากนะว่าเรารู้สึกสนุกสนานกับมันมากแค่ไหนกับการเล่นในช่วง 15 นาทีสุดท้ายเราได้ผลการแข่งขันที่สำคัญที่จะนำไปสู่การทำให้เราทำตามเป้าหมายของเราได้ถ้าเราชนะในทุกเกมต่อจากนี้ได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เราก็จะได้อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์แต่ความจริงก็คือเดือนธันวาคมนี้เรามีคิวต้องเจอกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันดังนั้นมันเลยถือว่าเรามีช่วงเวลาที่สำคัญรออยู่ มันเป็น2เดือนที่น่าผิดหวังแต่ผมดีใจมากที่ได้กลับมาคอเนอร์ แบดลีย์ได้แสดงออกถึงความยินดีที่เขาหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บและได้ลงเล่นเกมแรกในฤดูกาลของเขาไปเมื่อวันพฤหัสบดี ฟูลแบ็กวัย 20 ปีได้ลงสนามในช่วงท้ายเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะ LASK ลิน 4-0 ที่แอนฟิลด์ในรายการยูโรปาลีกถือเป็นการกลับมาลงสนามหลังประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่หลังยาวมาตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่น หลังช่วยให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วจะจรดปากกาในสัญญาระยะยาวกับสโมสรและตอนนี้มองหาโอกาสที่จะลงสนามในเดือนที่มีโปรแกรมแข่งจำนวนมากที่กำลังรออยู่ เขากล่าวกับเว็บทางการของสโมสรตอนหลังเกมว่ามันดีมากที่ได้กลับมามันน่าผิดหวังและเป็น2เดือนที่แสนจะยาวนานดังนั้นมันเลยน่ายินดีมากที่ได้กลับมาผมแค่ต้องการจะช่วยทีมให้มากเท่าที่ผมจะสามารถทำได้และผมก็แค่ต้องการพยายามจะพร้อมให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้มันมีจำนวนเกมเยอะมากที่รออยู่ดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะมีโอกาสมากมายสำหรับผม นักเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือกลับมาสู่ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ในช่วงซัมเมอร์หลังถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับโบตันวันเดอร์เรอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขากำลังมองหาทางที่จะรักษาโมเมนตัมส่วนตัวไว้แต่โชคร้ายที่จากปัญหาที่เขาประสบในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล 2023-2024 พูดถึงอาการบาดเจ็บแบดลีย์อธิบายว่าผมแค่มีอาการเจ็บหลังผมซ้อมเซสชั่นวิ่งในตอนเช้ากลับเข้ามาพร้อมอาการเจ็บหลังไปเข้ารับการสแกนและพบว่ามันมีอาการร้าวภายในหลังของผม ผมรู้ว่ามันจะใช้เวลาราว 12 สัปดาห์หรือกว่านั้นที่จะหายไปเพราะบาดเจ็บดังนั้นมันเลยเป็นเรื่องยากที่จะรับมือแต่ขอบคุณจริงๆผมกลับมาได้แล้วในตอนนี้และมีความสุข ผมกำลังสนุกมากจริงๆกับช่วงปรีซีซั่นผมคิดว่าผมทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันมันเป็นช่วงเวลาที่ยากเมื่อมันเกิดขึ้นแต่ผมก็ทำงานอย่างหนักมาตลอดทำให้ตัวผมเองกลับมาและผมดีใจมากจริงๆที่ได้กลับมา แบดลีย์ลงเล่นแทนแรนกราเฟนแบกในนาทีที่ 82 ในเกมกับ LASK ลินโดยลิเวอร์พูลนำอยู่ 3-0 ในตอนนั้นด้วยประตูจากหลุยส์ ดิอาซ โคดี้ กัคโปและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ กัคโปมาทำประตูที่ 2 ของเขาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บย้ำชัยชนะของทีม โดยตูลูสเสมอกับแซงกิวลัวแบบไร้สกอร์ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าตำแหน่งแชมป์ของกลุ่ม E แน่นอนแล้ว มันเป็นฟอร์มการเล่นของทีมที่ดีมากจริงๆ แบดลี่กล่าว การทำได้ 4 ประตูและยังเก็บคลีนชีตเป็นเรื่องที่ดีมาก เราอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม ดังนั้นมาเลน่ายินดีไปหมดเลย คำทำนายปัดฉิมบทผู้หารเขย่าบัลลังก์ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ต เมื่อสปอร์ตเมลส่งหนึ่งในนักวิเคราะห์ที่แม่นสุดคนหนึ่งอย่างไอซานคาน มาทำนายบทสรุปพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 จากอันดับปัจจุบันสุดท้ายพวกเขาจะจบที่เท่าไหร่ ลองพิจารณาเพื่อรอตรวจข้อสอบในเดือนพฤษภาคมหน้าว่าสมควรสักการบูชาหรือถล่มสำนักพยากรณ์ให้แหลก เอาจากอันดับที่เป็นตอนนี้ก่อนในเกมวันอังคารที่ 5 ธันวาคม ดูหน่อยว่าโหราเขาฟันธงอย่างไร อาร์เซนอลจบอันดับที่ 2 อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ แล้วจะรักษามันไว้ได้จนเข้าช่วงคริสต์มาส ลูกทีมของเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าออกตัวแรงเหมือนฤดูกาลที่แล้ว บวกความเก่าขึ้นที่ดูแล้วผลงานน่าประทับใจไปหมด พร้อมก้าวขึ้นลุ้นแชมป์ลีกเต็มตัว อย่างไรก็ดีคู่แข่งที่ดูสมน้ำสมเนื้อสุดคงเป็นแมนซิตี้ อันหนึ่งการเป็นจ่าฝูงลีกจนเข้าเดือนมกราคม 2024 ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมาย เพราะอย่าลืมว่าช่วงเวลาเดียวกันของฤดูกาลก่อน ยังทำแต้มได้มากกว่าปัจจุบัน 4 คะแนน แต่สุดท้ายก็ถูกซิตี้แซงเอาแชมป์ ปัจจัยที่จะทำให้หน้าประวัติศาสตร์เปลี่ยนคือการเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคม หากปืนใหญ่สามารถเติมหอกเกรดการันตี 20 ประตูต่อฤดูกาลเข้ามา จะเป็นปัจจัยสำคัญให้บ่อนรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษ เชื่อใจได้บ้างว่าถึงแชมป์ ลิเวอร์พูลจบอันดับที่ 3 ยังคงเป็นทีมดูเมื่อไรก็เร้าใจไปจนสุดทั้งฤดูกาล เพราะในวันที่เข้าทางลิเวอร์พูลอาวุธเต็มมือแถมเปี่ยมด้วยวิญญาณนักสู้ อย่างที่เราเห็นจากเกมแซงชนะฟูแล่ม 4-3 หรือก่อนหน้านั้นเสมอแมนซิตี้ได้ 1-1 สะท้อนถึงคุณภาพกระบวนการสร้างทีมใหม่ ทว่าจุดบกพร่องอีกหลายประการทำให้ดูเหมือนว่ายังเร็วเกินไปสำหรับหงส์แดง หากคิดจะเอาแชมป์ลีกเลย พวกเขาเพิ่งเริ่มต้นสร้างขุมกำลังใหม่อย่างช้าๆ จากความน่าผิดหวังฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งการเร่งเครื่องมาขนาดนี้ได้ก็น่าจะประทับใจมากๆ มองว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะค่อยๆผลงานแผ่วในเดือนหน้า แต่ก็สบายตัวพอจบ 4 อันดับแรกของตาราง ไว้ฤดูกาลหน้าพวกเขาจะแข็งแกร่งพอท้าทายแชมป์ลีกแง่ๆแมนซิตี้จบลำดับที่ 1 แมนซิตี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องให้ได้รอบเพื่อเข้าเกียร์สูงๆด้วยซ้ำ กระทั่งเจอเกมเจ้าสเปอร์ 3-3 เข้าไป คงเป็นเครื่องเตือนใจได้เวลาเอาจริง โดยผลงานปัจจุบันซิตี้ดูไม่น่าจะไปถึงตำแหน่งแชมป์ลีกได้ แต่ก็อย่างที่เราเห็นมาหลายปีว่ามักเครื่องร้อนช้า ทีมของผู้จัดการทีมโจเซฟ กวาร์ดิโอลาไม่เคยลนลานต่อแต้มที่ตามหลังคู่แข่งต้นฤดูกาลแบบนี้ เรือใบสีฟ้ายังเหลืออีกหลายเกียร์ให้เปลี่ยนเพื่อเหยียบเต็มคันเร่งต้นปีหน้า แล้วมันก็เป็นความท้าทายสำหรับทีมอื่นเพื่อรักษาอัตราเร่งของตัวเองไว้ แชมป์เก่ายังเป็นเต็งหามป้องกันตำแหน่ง แอสตันวิลล่าจบอันดับที่ 6 เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่แฟนบอลแอสตันวิลล่าจะฝันไปต่างๆนานา เมื่อพวกเขาเป็นผู้นำกลุ่มยูโรปาลีกรวมถึงลำดับ 4 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องยกความดีความชอบให้กับเฮดโค้ชอูไนเอเมรี่ที่ทำงานอย่างโดดเด่น นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่ง ท็อตแนมฮอสเปอร์จบลำดับที่ 4 ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกองเป็นภูเขาแต่สเปอร์ยังห้าวพอแบ่งแต้มจากแมนซิตี้ได้ถึงเอทิฮัดสเตเดียม มันยิ่งกว่าน่าประทับใจ การออกตัวฤดูกาลนี้ของเฮดโค้ชแอนจ์ ปอสเตโคกลูจุดประกายความหวังใหม่ให้แก่แฟนบอลสเปอร์แทบจะทุกคน นิวคาสเซิลจบลำดับที่ 5 หลังจากระเบิดผลงานขึ้นมาเมื่อฤดูกาลก่อนมันก็ชัดเจนว่าปีนี้ยังต้องการจบ4อันดับแรกให้ได้อย่างเดิม จุดเด่นคือเกมเหย้าพวกเขาอาศัยเสียงเชียร์จากทูนอาร์มี่แปลงมันให้เหมือนป้อมปราการ แต่เวลาเตะเกมเยือนแต้มหล่นเรี่ยราดแบบไม่สมควร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ